ก็ขอกราบสวัสดีเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวรถขุดทุกท่านเนาะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการตักดินยังไงให้ได้ 600 เที่ยวเนาะครับเนาะ ต่อวันเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ วิธีตักเพิ่นก็สิตักแนวนี้เนาะครับ ส่วนมาทีละหลายๆ เนาะครับ โจมเอาเลยเนาะครับ เนี่ย ถ้าทำแบบนี้จะได้วันละ 600 เที่ยวนะครับ ต่อวันเนาะครับเนาะ นี่คือได้อีหลีเนาะครับ ตักดินแนวนี้ นี่ เพิ่นโจมใส่แนวนี้เนาะครับ นี่ มื้อละ 600 เที่ยวครับ ต่อมื้อครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะครับ ได้ครึ่งทางแล้วเนาะครับ 600 เที่ยวเนาะครับ เหลืออีก 550 เที่ยวก็ครบ 600 เนาะครับเนาะ พี่น้องครับผม นี่แหละครับ วิธีการตักยังไงให้ได้ 600 เที่ยว คือตอนนี้ก็ยังเหลืออีก 550 เที่ยวก็ครบ 600 แล้วเนาะครับเนาะ เอาจังไดก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กันและกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ วิธีการตักให้ได้ 600 เที่ยวครับผม ตอนนี้ขาดอีก 550 เที่ยวครับผม